จังหวัดบึงกาฬเปิดงานช็อปสนุกสุขที่บึงกาฬ ภายใต้โครงการพัฒนาระบบตลาดและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการตลาดและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชน ซึ่งงานช็อปสนุกสุขที่บึงกาฬมีกำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสอง และวันที่ เก้า ถึง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ลานนาคา ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี โดยเน้นการนำเอาผลิตภัณฑ์เกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนดั้งเดิมที่เกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่สร้างสมไว้ในอดีตมาพัฒนาสู่ระดับมาตรฐานตอบโจทย์ความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศต่อยอดการท่องเที่ยวภายในชุมชน ซึ่งภายในงานยังจัดให้มีศิลปินธัญญาอาสยาม อาร์มชุติมา เตยอธิบดินทร์ กิจกรรมแจกคูปองเงินสด หนึ่งร้อย บาทสำหรับซื้อสินค้าในงานวันละ ห้าสิบ ใบ ลุ้นทองคำ ห้าสิบ สตางค์และเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อซื้อสินค้าภายในงานครบ สามร้อย บาท รวมใบเสร็จได้ทุกร้านค้า ทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางส่วนที่นักท่องเที่ยวทุกคนจะได้สัมผัสบึงกาฬจังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ภูทอกแหล่งพระธรรม ค่าล้ำยางพารา งามตาแก่งอาหง บึงโขงหลงเพลินใจ น้ำตกใสเจ็ดสี ประเพณีแข่งเรือ เหนือสุดแดนอีสาน นมัสการหลวงพ่อใหญ่ ศูนย์รวมใจสารสองนาง บึงกาฬรอคุณอยู่นะครับ